เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี When The Stars Gossip ดาวระยิบกระซิบรัก รับชมได้ทาง Netflix คนสองคนที่มีภูมิหลังแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างกงระยง สูตินารีแพทย์ฝีมือดีถังแตก ผู้ดูมดลูกของผู้หญิงและทำคลอดเด็กทุกวัน เจ้าของฉายาที่เขาตั้งให้ตัวเองว่าฮีโร่นักทำคลอด และอีฟคิม นักบินอวกาศ หญิงผู้บัญชาการสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ แอล เอส สุดเนียบ ต้องออกเดินทางด้วยยานอวกาศ จี โอ เท็น ไปทำภารกิจลับในอวกาศด้วยกัน แต่แล้วได้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นหลังปล่อยยาน จนเกือบทำลายแผนการเดินทางของคณะสำรวจอวกาศ ภารกิจลับของสูตินรีแพทย์ถังแตกเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนที่เขาต้องไปเข้าเวรกะดึก จู่ๆกงระยงก็กลายเป็นผู้ประสบภัยบนท้องถนน เขาถูกคนขับรถชน จากที่ยิ้มกริ่มตั้งใจจะขูดเลือดเจ้าของรถให้หนัก กลายเป็นว่าเขาต้องช่วยชีวิตเธอไว้จากภาวะการตั้งครรภ์นอกมดลูก หมอกงคาดไม่ถึงว่าคนไข้ของเขาจะเป็นชเวโกอึน ลูกสาวคนเดียวของเจ้าสัว เอ็ม ซี Group ขณะที่ลูกของเธอเกิดกับผู้ชายที่ไฮโซสาวเรียกว่าไอชาติหมา หรือคังคังซู นักวิจัยด้านงานสำรวจอวกาศผลจากการผ่าตัดเอาลูกออกเพื่อช่วยชีวิตโกอึนไว้ สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าสัวใหญ่ประธาน เอ็ม ซี Group ชเวแจระยง เพราะอยากมีหลานสืบทอดมรดกใจจะขาด จึงไล่หมอกงออกจากโรงพยาบาล เอ็ม ซี พร้อมประกาศไปยังโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์และคลินิกทั่วเกาหลีว่าไม่ให้รับเขาเข้าทำงาน ชีวิตของกงระยงต้องดิ่งหนักกว่าเดิม ชเวโกอึนรู้สึกสงสารและเห็นใจกงระยงเป็นอย่างมากจากหมอกับคนไข้ไปไปมามาไฮโซสาวโกอึนดันมาปิ๊งฮีโร่นักทำคลอด เลยเถิดถึงขั้นกินตับกัน และเตลิดไปเป็นคู่รักพร้อมแต่งที่โด่งดัง ถูกสื่อจับตามองนับแต่นั้น จนนำมาสู่การเดินทางไปกับยานอวกาศ จี โอ เท็น สู่สถานีอวกาศนานาชาติ ไอ แอล เอส พร้อมด้วยภารกิจลับกลางอวกาศของหมอกง ซึ่งจ็อบนี้ผู้บัญชาการสาวได้เงินค่าตอบแทนสูงถึง เจ็ดหมื่น ล้านวอนเมื่อทีมคณะสำรวจออกมาพ้นโลกเข้าสู่อวกาศ ระหว่างมุ่งหน้าสู่สถานี กงระยงเกิดอาการตื่นตระหนกถึงขั้นหมดสติไป ซึ่งหากช่วยไม่ทันใน เจ็ด นาที เขาจะต้องตายก่อนจะได้เป็นเขยตระกูลแชโบ หลังจากถูกอีฟช่วยชีวิตเอาไว้ได้ ในฐานะผู้บัญชาการยานอวกาศ เธอขู่ว่าจะทำลายภารกิจลับของเขาไม่ให้ประสบผลสำเร็จจากนั้นไม่นานก็ได้เกิดเหตุร้ายแรงขึ้น เมื่อมีวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ พุ่งชนหม้อน้ำกับแผงโซล่าโมดูลเครื่องยนต์ ในการช่วยชีวิตหมอกงทำให้อีฟได้รับบาดเจ็บเป็นแผลที่เท้า กงระยงต้องออกโรงช่วยคืน ช่วยเย็บแผลที่เท้าให้กับอีฟโดยไม่ใช้ยาชา นั่นคือจุดเริ่มต้นของความประทับใจ ซาบซึ้งใจในกันและกันของทั้งคู่กงระยงยอมเสี่ยงชีวิต มุ่งมั่นในการที่จะทำภารกิจลับให้สำเร็จด้วยตัวเอง เพื่อจะได้รับความเห็นชอบในการแต่งงานกับโกอึนจากท่านประธานชเว และหาทางหลบเลี่ยงการเจอหน้ากับคังคังซู นักวิจัยขี้เก๊ก ซึ่งรู้ว่าเขาคือคนรักใหม่ของโกอึน โดยคังคังซูยังคงยืนหนึ่งเป็นแคนดิเดตลูกเขยที่เจ้าสัว เอ็ม ซี Group ปลื้มที่สุดขณะเดียวกัน ทางฝั่งอีฟก็เจอปัญหาชนิดไม่ทันได้ตั้งตัวขณะออกไปนอกยานอวกาศ ซึ่งกงระยงทำได้เพียงเฝ้าดูวินาทีแห่งความเป็นความตายของอีฟอย่างหมดหนทางช่วย เนื่องจากกฎเหล็กที่ห้ามไม่ให้เขาช่วยชีวิตเธอ ในขณะที่ออกซิเจนต่อลมหายใจของผู้บัญชาการสาวก็ใกล้หมดลงในทุกวินาทีที่ผ่านไป เมื่อภารกิจลับทำให้เขาและเธอตกหลุมรักกันกลางอวกาศ ความรักระหว่างฮีโร่นักทำคลอดกับนักบินอวกาศหญิงเนียบจะลงเอยกันได้อย่างไร ต้องติดตามชม